ไม่ต้องถ่ายนะ
ทำไมอ่ะ
ดื่มนมให้หมดก่อน
อ๋อดื่มนมให้หมดก่อน ฮะ หนูดี หนูดีจ๋า
แม่จะเก็บให้หนูกินนะ
จ้า หนูดีจ้า ใครเนี่ย
ถ่ายลูกนมไงก็ถือลูกนมอ่ะ
พ่อมายังครับ
ทำไม
เล่นอย่างนั้นนะเดี๋ยวน้องตกนี่แม่ตีก้นเลยนะ
น้องหัวน้องกับบ้านบ้านหัว
เมาหัว ทำไมถึงเมาหัว เมาหัว
ก็เรากลับบ้านไง ปั่นกินมั้ง
น้ำปั่นเหรอน้ำปั่นนี่เขาไม่ปั่นกันละ
ก็ปั่น
ป้าปอไม่ปั่นละ
ป้าปออยู่ตรงไหน
ไม่ปั่นแล้วป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูท่อน้ำละ
เธอไม่ดูแล้วผมน้อยละ นะรีบเอานมเดี๋ยวรีบไปเอานมก่อน
โอ้ยมันอยู่ไกลแล้วไม่กลับแล้วเราไปทางนี้ไปนมเราอยู่ฝั่งโน้นแล้วไป ไปทางนี้ไป
ไม่ได้ไปดูของพี่นี่แน่
เออเราจะไปดูเอาอ่างเนืองนองแล้ว
เออ อ่า
<laughs> โอเค โอเค เร็ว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  ไหน ไหนอ่ะ
ว่าว่า
อ่ะเร็วเร็วไม่ ตามไม่ทันละ อ่ะหนูดีนั่งดีๆลูก อุ้ย อุ้ย นกอะลูก หนูดีนั่งดีๆลูกเดี๋ยวตก แม่บอกหนูดีอะลูกแม่บอกว่าหนูดีนั่งดีๆเดี๋ยวตก ไปดูออ่างน้องๆกันเถิด
ข้ามตรงนี้
อืม
แม่ดูนี่เลย ดูนี่สิ ดูนี่สิ
นะครับ
ฮะ แม่บอกแล้วไม่ดูเรื่องเลย
อะไรนะ
แม่รีบบอกสิรู้สึกรู้สึกชนะแม่ตามไม่ไหวเนอะแม่จอดไว้ตรงนี้อ่ะ
ครับ หนูดีนั่งดีๆเดี๋ยวตกลงไปนะลูกนะ อ๋อ บุหรี่ อืม ไปเราไปทางนี้เราไปดูรถไฟกัน
อ้าวตก คุณจะดูอ้อมอ่างอ่ะ
เออจะดูเอาอ่าง
นั่นไงเขาเปิดน้ำแล้วแม่เขาเปิดน้ำแล้ว
อืม โอ้วันนี้เขาเปิดน้ำละ อืม ไปลูกไป ไป ดูแค่นี้พอละ ไปเราไปเหม็นบุหรี่ไม่ไม่ไหวละไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เลี้ยวมาอีก
เราจะไปถึง
อืม เหม็นบุหรี่อะลูก แม่ไม่ไหวละ อืม เร็ว อุ้ย อุ้ยน้องหมา โอ้ย ลูกมานี่ลูกมาฝั่งนี้ลูก มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้ มาครับ น้องน้องหมาเยอะแยะเลยเร็วเร็ว เร็วเร็วแม่ไปแล้วนะ เร็วนะ พี่นะ พี่เร็วเร็ว โอ้ยขอมาปลูกมะละกอสักต้นไม้นี้ได้ไหมเนี่ย มาลูกมา เนี่ยเนี่ย เนี่ย เอ้ยให้ตัวหนูเดียว โอ้ย อะไรนะ ผมเหนื่อยละ งั้นก็ค่อยๆเดิน พ่อจะมาไหมเนี่ยวันนี้พ่อมาเช้าไหมเนี่ย ไป เนี่ยเห็นไหม น้องเขาเล่น ที่เขาเล่นอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย ระวังนะระวังนะ ไปโอ้ยรถโรงเรียน โอ้ย โอ้ยรถโรงเรียน อืม เฮ้ยเหนื่อยยัง
แล้วเรากลับบ้านดีกว่า
เออกลับบ้านไป ไป
แล้วกลับบ้านดีกว่า
อืม แม่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย ไป
ก็มา
ไป
ก็รีบไปสิ
ไป
เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเหรอ ไป <laughs> ชื่ออะไรครับอ่ะลูก พี่ชื่ออะไรครับ อ่าโบนัสผมเพิ่มพูนครับ เล่นกับเล่นกับพี่ไหม เล่นกับพี่ไหม พี่อยู่ปอยู่อนุบาลอะไรแล้วครับ อนุบาลสองเหรอเพิ่มพูนอนุบาลหนึ่งค่ะ
มันสอง
อืมพี่อยู่อนุบาลสองแล้วลูก
มันสอง
ใช่ ลูกอยู่อนุบาลหนึ่ง
พี่ไปโรงเรียนที่ไหนอ่ะ
พี่ไปโรงเรียนที่ไหนหรอ ที่ในเมืองอ่ะลูก
ในเมืองตรงนั้นเหรอ
ใช
ตรง่นั้น
แล้วลูกเซ้งไปโรงเรียนที่ไหนอ่ะ
ที่ที่บริษัทฟิต
โอ้ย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 น้องจะไปที่นั่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวฉันทำคนเดียวนะไปไป
ไป โอ้ยโอ้ยระวังระวังเดี๋ยวน้องหงาย ไปนี่ไปไปไป ไม่ช่วยไม่ช่วยเดี๋ยวมันจะอันนี้ อืมอืม เออแม่ช่วย ไป
อ้าวรถเอ็นสองที่มาแล้วนี่นะ
ไป
มันจำ
ว้าวพี่มาแล้ว
มาแล้ว
<laughs> พี่มาเล่นกับเพิ่มพูนแล้ว แม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวน้องตก อย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวน้องตกนะ โอ้ย เนี่ย น้ำเยอะเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะ หนูดี จี้ จ้า จ้าเซ็ง เซ็ง เซ็ง
อ้าวเขาอะไรเปิดอยู่ตรงนู้นน่ะ
ฮัลโหล
เราไปดูกันเถอะ
ดี ดี
เราไปดูตรงนั้นกัน ตรงนั้นมีที่ให้
หนูดีอ่ะ
รู้สึก ไฟด้วยนะ
ดี ไป
แม่อยากดูท่อน้ำเหรอ
เออแม่อยากดูท่อ แม่อยากดูท่อน้ำไง ไป
เราวิ่งตามนะเราวิ่งแข่งกันนะ
ไปวิ่ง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  วิ่ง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 เบาเบาวิ่งเบาเบา อ่า อ่า อ่าวิ่ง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 เอาวิ่ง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 เอาวิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งหนูดิเอาวิ่ง
ไฟเขียวหยุด
วิ่ง โอ้ไฟเขียวหยุด
ไฟเหลืองหยุดคนก็จะไฟเขียวไปได้
ไฟเขียวไปได้วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง
ทุกคนเดินไปเลย
วิ่ง วิ่ง ฮะ
เมื่อกี้รู้สึกได้เดินขบวนด้วย
อ๋อเซ้งได้เดินขบวนด้วยเหรอลูก
ขบวนขบวนขบวน มีมีแม่กับพ่ออยู่ด้วย
แม่กับพ่ออยู่ด้วยใช่ไหม
บ้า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 
บ้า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 
กระโดดขึ้นเลย จอดตรงนั้นอ่ะ
ไปตรงนี้สุดแล้วเราไปดูไอ้ออ่างเนืองนองดีกว่าเนาะออ่างเนืองนองอยู่โน่นน่ะไป
ถ้างั้นมันกลางวิ่งเครื่องบิน
นะ
เครื่องบิน
โอ้เครื่องบิน
เอาพ่อจอดตรงนี้ก่อน
อืม
จอดตรง
อุ้ย
วิ่งเครื่องบิน
เครื่องบินบินไปไหนอ่ะ
บินไปประเทศที่เราไปอ่ะที่
รอประ ประเทศอะไรอ่ะ
ที่รู้สึกที่รู้สึกเห็นที่ตัวหมุนหมูน่ะ
รอประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศจินเบีย
ประเทศอินเดีย
บินเบีย
ไม่ใช่บินเดียอินเดีย
อินเดีย
เอออิน
อินเดีย
เอออินเดีย
อินเดีย
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวใส่เข็มขัดรัดไทยตรงตรงไหนอ่ะ
ฮะ
ตรงไหนที่ใส่เข็มขัดรัดไทย
ไม่ได้อะไป
ไป
ไป
ถอย
ถอย
อุ้ยไฟเขียวไปไม่ได้ไฟเขียวไฟเขียว
ไป <laughs> ไฟเขียวไปได้สิ
ไฟเขียวไปได้ว่าไฟเหลืองไปไม่ได้
ไปไปน้องร้องไห้ไปเราไปดูออ่างเนืองนอง
ไฟเขียวยัง
น้อง น้องยังไม่เคยเห็นออ่างเนืองนองเลยไป
ไปไปไป
อืม
คุณแม่คุยโทรศัพท์ได้ แล้วรถ ก็
ดีอยู่ดีๆลูกเดี๋ยวตก
ตกในท่อเลย
ไป
ดินโดดิน
นะ
โดตีตูในเออเมื่อกี้เอาลืมนมของลูกแมงมาเลยอ่ะ
อืม อ๋อลืมนมของลูกเซ้งเลยเหรอ
เรารีบกลับบ้านไปเอานมของลูกเซนก่อน
อืม
เอา
ก็ใช่มีน้องดีใจอ่ะ
ทำไม เอาทำไมดินเอามาเนี่ย
เน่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  เน่เน่เน่ อะไร
ไฟเหลืองไปไม่ได้
ไปไฟเขียว
ไปไม่ได้
ไปไฟเขียวออกแล้
แล้วรถชนรถก็ตกตรงนี้นั่นแหละ
ว แล้วไฟเขียวออกยัง
ไฟเหลืองยังออกอยู่
ออกยัง
ไฟแดงออกปุ๊บแล้ว
เหรอ
ไฟเขียวไม่ได้
อ่าไฟเขียวไปได้ไป ลูกเซ้งออ่านเนืองนองนี่มีน้ำไหมอ่ะตอนนี้อ่ะ มีไหม
มี
มีหรอ
พี่เจ้าก็เปิดแล้ว
โอ้แต่กี้พี่เรามาเปิดแล้วใช่ไหม
พี่เจ้าตรวจสอบอ่ะ
หรอตรวจตรวจเจอน้ำไหม
ตัว
เจอน้ำไหม
ตัวนั่นในท่อ
โอ้เจอน้ำในท่อเหรอ
อันนี้คือคือพัดลมอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์คือพัดลม
ไม่ใช่เขาเรียก เขาเรียกว่าโซลาร์เซลล์เป็นแสงเป็นพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์
อ้าวโซลาร์เซลล์ใครเอาจอดไว้ตรงนั้นอ่ะ
โอ้ของใครอ่ะ
เราไปดูพี่กันดีกว่า
ของพี่หมายเปล่า
ของพี่ของพี่หมาย
หรือว่าของพี่ของจ้างลูกชัว
ของพี่หมาย
อ๋อ
ใช่
ของพี่หมายกับพี่ใหม่ใช่ไหม
ไป มีมีคนด้วยนะ
ใช่ไหม มีคนด้วยเหรอ
ดูคันนี้ตามได้ก่อนเขาจะไปไหนกันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
พี่เขาจะไปไหนกันเนี่ย
เขาน่าจะเขาน่าจะจะไปตลาดหรือเปล่านะ
ใช่เขาน่าจะไปตลาด
อืมเขาจะไปซื้อกับข้าวอ่ะ
อ้าวใครเปิดประตูไว้เป็นนานล่ะ
ก็เขาเปิดเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไป อันนี้ไงลูก เดี๋ยวนะแม่ถ่ายรูป งั้นเราไม่ต้องไปละเราอยู่แถวนี้แหละไม่ต้องไปละ
ไป
ไปก็เอาเป็ดไปเก็บก่อนเดี๋ยวเธอก็ไม่
เดี๋ยวไม่ได้รถนั่ง
รถเราไม่นั่งแล้วเราเดินเอาแม่ก็เดิน แล้วลูกลูกก็มาเข็นน้องเราก็เราก็จะไปแล้วเนี่ยไปใส่รองเท้าไป เราไปเข็นน้องเราจะไปแล้วเร็วๆไป
เอารถไปเดี๋ยวรถไป
โอ้รถเป็ดทำไม่ได้ไปไปใส่รองเท้าก่อน ไปใส่รองเท้าเลย ไปใส่รองเท้าไอ้จักรยานไม่ดีละโซ่มันไม่ดีไปใส่รองเท้าจะไปแล้วเร็วๆเร็วๆ มันซ่อมไม่ได้เดี๋ยวรอพ่อมาแล้วพ่อซ่อมให้ใส่รองเท้าแล้วก็มาเข็นน้องน้องจะไปแล้วเนี่ยไป
ตัวนี้มันไม่ได้
ไป เออมาเข็นน้องก่อนเข็นน้องกัน
เขาก็ไม่ใส่รองเท้า
เออเข็นน้องก่อนน้องมันอยู่ข้างบนอ่ะไปเอาไอ้เป็ดเก็บ เอองั้นก็ไม่ต้องไปละเบื่ออุ้ย ดีดียิ้มหวาน <laughs> โรงเรียนละ
นะหล่อๆแล้วอย่าไปทำตัวอย่างนั้นสิแล้วแล้วไปใช่ไหม
แล้ว
แกแกหลีๆนะปลารถโรงเรียนตัวพ่อจะจูใจมองว่าหนูพ่อมองว่าหนูมาพ่อกดรถโรงเรียนตัวต่อก็ซะนะ จะให้พ่อส่งไปหรือว่ารถในน้ำรัก
เอารถเก๋ง
จะมองหรอแม่
เออห้าสิบ
แล้วเลยแล้วไปไม่ได้แล้วเลยแล้ว แกแม่ ใส่ถุงหัวแม่
เดี๋ยวแม่เจ้าก็ไปหาพี่จีไปเที่ยว แม่พาลูกเซ้งไปเที่ยวหน้าหนาวแล้ว แล้ว บายไปเอาผ้าห่มเก็บไว้พ่อ เจ้ามองมา
怎么穿纸，说转龙就到三个拿出来。
พ่อมายังครับ
มา